สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาทำขนมปังฮอกไกโดมิลด์ไส้งาดำกันต่อเลยนะคะ แป้งนุ่มๆ หอมงามากเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพมากนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมส่วนผสมของแป้งโดกันก่อนเลยนะคะ นำส่วนผสมทุกอย่างผสมกันลงในหม้อตีแป้งเลยนะคะ สำหรับพี่แตนเนี่ยเวลาทำขายพี่แตนจะไม่นั่งแยก จะไม่มาแยกของเหลวของแห้งนะคะ พี่แตนจะผสมทุกอย่างรวมกันลงไปในหม้อตีแป้งเลย ยกเว้นเนยสดนะคะ เราจะใส่ตอนที่เราตีได้ประมาณสักหนึ่งนาทีนะ วิธีการนี้ก็จะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการทำงานมากขึ้นนะคะ และเนื้อแป้งก็ออกมาเนียนนุ่มเหมือนกันนะคะ เหมือนกับวิธีอื่นเลยนะสำหรับนมนะคะ พี่ตาลใช้นมข้นจืดผสมกับนมสดฮอกไกโดนะคะ ก็จะได้รสชาติออกมาเข้มข้นหวานมันนะคะ แล้วก็ไปเข้าเครื่องตีแป้งเลยค่ะ เราจะตีแป้งให้เข้ากันประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ แล้วเราก็จะใส่เนยสดลงไปค่ะ เนยพี่ตาลใช้เนยจืดนะคะ หรือจะเป็นเนยเค็มก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นเนยเค็มรสชาติจะดีขึ้นมาหน่อยนึงนะ ส่วนตัวแล้วพี่ตาลชอบเนยเค็มมากกว่านะคะตีให้แป้งเนียนประมาณนี้เลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดแบ่งแป้งก้อนละ สามสิบ กรัมค่ะ ตัดแป้งแป้งเสร็จแล้วเราก็จะมาคลึงแป้งให้เนียนนะคะ แล้วก็ไปเตรียมห่อไส้ได้เลยค่ะ สำหรับพี่แตนจะไม่พักแป้งนะคะ ก็คือเมื่อคลึงเสร็จแล้วก็จะมาห่อไส้ได้เลย การขึ้นรูปมันจะง่ายกว่านะคะ นี่ก็ไส้งาไส้งาดำนะคะ พี่แตนก็ใช้ไส้สำเร็จเลย ใช้ถาดทาเนยขาวให้ทั่วค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวขนมติดก้นถาดนะคะ ใช้เนยขาวทาแผ่นรองนิดนึงเนาะ แล้วก็นำแป้งที่เราคลึงเสร็จแล้วนะคะ มาแผ่ออกโดยให้ตรงกลางนูนเข้าไว้ เวลาอบออกมาแล้วจะได้นูนสวยเนาะ ก็พับเข้าหากันทุกมุมเลยค่ะ แล้วก็คลิปให้แน่น แล้วก็เอาไปวางในถาดที่เราเตรียมไว้เลยนะคะเสร็จแล้วเราจะพักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เพราะช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ เราก็จะพักแป้งแค่ครึ่งชั่วโมงก็พอ นี่ก็คือลักษณะของแป้งที่ขึ้นเป็นสองเท่าแล้ว ก็จะขึ้นติดกันแบบนี้ ทาหน้าขนมด้วยนมค่ะ อันนี้เป็นนมข้นจืดนะคะ นมข้นจืดทาแล้วจะมันเงาเนาะ เวลาอบออกมาแล้วขนมจะสวยค่ะ เราจะทาก่อนอบหนึ่งครั้ง แล้วก็ทาหลังอบหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราจะตกแต่งหน้าขนมด้วยงาดำนะคะ งาดำไม่ต้องอบนะคะ เอางาดิบนี่แหละ เอามาโรยหน้าขนมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเวลาเราอบเนี่ย ตัวงาก็จะสุกไปด้วยค่ะ ก่อนอบนะคะ อย่าลืมวอร์มเตาให้ได้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก่อนนะคะ ใช้เวลาอบประมาณ สิบสามถึงสิบห้า นาทีค่ะ แล้วเราก็จะได้ขนมที่ออกมาเหลืองทองแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักให้เย็น อย่าลืมทานมหน้าขนมอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นสักครู่ค่ะ แล้วเราค่อยแพะแคะออกจากพิมพ์นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับขนมปังฮอกไกโดมิลด์ไส้งาดำค่ะ